โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JT Channel นะครับ วันนี้ก็จะมากับกิจกรรมวันที่ 2 นะครับ ของหัวใจเงินคามนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม ไต่อันดับนะครับ เก็บแต้มเพื่อชิงอันดับได้ของรางวัลนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมีรีวิว การตีกิจกรรม ได้ turn น้อย แล้วก็ทำให้บอสตายด้วย แล้วก็จะมีหมุนวงล้อ skin นะครับของอาอินนะครับ 20 ครั้ง ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า ใช้ทีมอะไรในการตีวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมต้องอ่าน skill ขอไม่ใช่ skill สิคะแนนท้าทาย ก็จะเป็น วิญญาจารย์ลงต่อสู้ครบ 8 คนนะครับ ก็จะได้เพิ่ม 5 แต้ม แล้วก็ วิญญาจารย์ไม่ตายเลย ก็ เพิ่ม 5 แต้มนะครับ ปีศาจจิตแผดเผาทั้งสนามปล่อย skill เผาหัวใจ ปล่อย skill เผาหัวใจ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจ็บสาหัสของนาน่าหรือว่า ถังเฉินปล่อย skill ใส่เราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ แต่พอผมเข้าเริ่มต่อสู้มัน ไอ้ quest นี้มันก็ผ่านเลย ผมก็ เลยไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง ก็สำหรับเช้านี้ผมตีได้อันดับที่ 4 นะครับ ก็ คนยังไม่ค่อยมาตีกันเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็อาจจะตกไปถึงอันดับ 20 กว่าแล้วก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าที่ 1 เขาใช้ทีมอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะใช้เป็น โพเซซีนะครับ ถังเฉิน แล้วก็ออสการ์ แล้วก็นาน่าอานิ่ง เย่หัวครับ แล้วก็ นาลีสมุทร แล้วก็ไปเฉินเซียงนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางในการตีของอันดับ 1 กันเลยนะครับ เขาใช้ turn ไปทั้งหมด 9 turn นะครับ ส่วนอันดับ 2 ก็จะ 12 turn 19 turn เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าอันดับ 1 เขาตียังไง ถ้าจะให้ผมเดาน่าจะให้ถังเฉิน ทำ damage เหมือนตี กิจตีกระดูกอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าเขาจะใช้แบบนั้นหรือเปล่า มาถึงนาลีเปิดเลยนะครับ ใช้ skill เพิ่ม damage อานิ่งให้เกตแล้วก็นาน่า โปไซซีเปิดเขตแดนครับ แล้วก็ถังเฉินฟันไป1ทีเหลือ3หลอด อ๋อ เดี๋ยวนะทำไมถังเฉินได้เบิ้ล แล้วก็โยนให้ถังเฉินตัดระเบิดปึบเรียบร้อย ไวมาก 9 turn ไวสุดๆ คือคนนี้เขา damage เขาเยอะอยู่แล้วครับ พลังเขาเยอะมากเลย เดี๋ยวผมมาดูตัวผมกันเลยว่าผมทำได้ 19 turn นะครับ ก็มาดูเลยว่าผมเล่นยังไง ผมก็ใช้ทีมคล้ายๆกับเขาเลย แค่แตกต่างกันที่อาร์นิ่งกับขี่ลม โอเค เดี๋ยวดูกันเลย ของผมก็จะเป็น เย่หัว buff ก่อนเลยครับ แล้วก็จะให้ ฮูเลน่านะครับปล่อยเจ็บสาหัส นาลี buff คี damage นะครับ แล้วก็โปรเซสตีธรรมดา ถังเฉินฟันมาร์กอสูร แล้วก็ไปกันเซียงโยนให้โปรเซสซีเปิดเขตแดนครับ แล้วก็ถังเฉินมาร์กอสูรไปอีกทีหนึ่ง ขี่ลม buff เร่ง turn นะครับ ออสการ์ให้ไส้กรอก แล้วก็ถังเย่หัว buff เร่ง turn อีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็ ฮูเลน่า ปล่อยวุ่นวายไป นาลีฟันปกติ โพเซซีตีถังเฉิน mark อีกที แล้วก็ ไปกันเซียงโยนให้ถังเฉินตัดระเบิดครับ ก็จะประมาณนี้ครับทีมที่ผมใช้แล้วก็เทคนิคในการเล่นของวันนี้นะครับ คนที่พลังประมาณเท่าๆผมนะครับเอาลงครบ8ตัวพลังประมาณ 28 ล้านถึง 30 ล้านเนี่ย ก็ใช้ทีมแบบผมได้นะครับ คือไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย เล่นง่ายด้วยครับอาจจะใช้ turn น้อยกว่าผมก็ได้ ถ้าคนที่มี damage เยอะกว่าผม ก็ จะประมาณนี้ครับตอนนี้เป็นช่วงเช้าอยู่คนเขายังไม่ค่อยมาลงกัน ช่วงเย็นผมอาจจะ ตกอันดับก็ได้ ก็ตอนนี้ก็ลงกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะไปหมุนวงล้อ skin ของอาอินนะครับ เดี๋ยวผมขอรับเป้าก่อน ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ 1,000 กว่า 1,030 กว่า ก็จะหมุนได้ประมาณ 20 ครั้งนะครับ รอไม่ไหว <laughs> ต้องทำคลิปเลย ของที่ผมอยากได้ก็จะมีเป็นแพ็คเลือก gift set กระดูกนอกนะครับไอ หน้ากากเนี้ยผมไม่เอาหรอกครับ ผมอยากได้อันนี้ ผมจะเอามาแลกของสายว่องไว คือผม ทีมผมจะเน้นไปสายว่องไวครับผมไม่ได้เน้นไปทางสายค้อน ก็อยากได้ไอ้กระดูกส่วนนอกเอามาอัพดาวดีกว่า แล้วก็จะเป็น skin อาอินนะครับ ก็สวยแหละ ก็ ถ้าได้ก็เอาครับ ดีกว่าไม่ได้ โอเค ถ้างั้น ผมมีอยู่ 1,000 เหรียญก็จะสุ่มจับได้ 20 ครั้งก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย 10 ครั้งแรกว่าจะได้ของอะไรนะครับ ปึ๊บ ไม่มีชื่อขึ้นแสดงว่าเงียบ อ๋อได้วงแหวน50,000 ปี1วง ได้ตั๋ว1ใบ ตั๋ว2ใบ ชีพจรตั๋ว3ใบ วงแหวน50,000 ปี โอ้ได้ตั๋ว3ใบแหวน เกลือไหมก็เกลือแหละจริงๆผมอยากได้อันนี้เดี๋ยวผมรับตั๋วก่อน ผมอยากได้อันนี้เดี๋ยวเหลืออีก10ครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า จะได้อะไรไหมปึ๊บ ก็ไม่มีชื่อขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะ เกลือเหมือนเดิม โอ้โห ตั๋ว1ใบ ตั๋ว2ใบ โอ้โหชีพจรมาเยอะมาก3ดอกไม้ ตั๋ว4นะครับ โอ้20ครั้งแรกก็จะได้ประมาณนี้นะครับจะเป็นตั๋ว4ใบ เกลือ ง่ายๆเลยสั้นๆเลยคือ โอ้สุดๆเลยตั้งแต่ตู้นาลีแล้ว ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ